น คือ มันมีเรื่องในใจอยากจะบอกอ่ะ เกี่ยวกับว่า เราเห็น ใครเป็นนนท์ไปหมดแล้วอ่ะ <laughs> ตอนนี้อ่ะ เอาจริงๆคือเราจะบอกว่าเราอยู่ภูเก็ตเนาะเราอยู่ภูเก็ตแล้วก็คราวนี้เนี่ย วันนี้ออกไปซึมซับบรรยากาศภูเก็ตหรือเขาเรียกว่าไปเวนนั่นเองขับรถตะเวนทั่วขี่มอไซค์อย่างเงี้ยค่ะ คือคนภูเก็ตเนี่ยเขาจะชอบเวนคือเขาจะขี่มอไซค์เที่ยวกันนะคะเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ย ก็เจอไป Supercheap ก็คือ เขาเรียกว่า local supermarket ของภูเก็ตนะแล้วก็มีทุกอย่างเลยมีทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบนะคะที่ Supercheap แล้วมันก็เจอสิ่งหนึ่งค่ะเพื่อน สิ่งที่ทำให้คิดถึง นนทนนท์มากๆมากๆเลยก็เลยขออัดคลิปในความตื่นเต้นครั้งนี้นิดนึงนะคะคือเจอแม่ลูกคู่หนึ่งค่ะนะคะแม่ลูกคู่หนึ่งคือคุณแม่นะคะก็ ไล่เลี่ยไม่ใช่ขนาดรูปร่างไล่เลี่ยกันกับ แม่ของน้องนนท์นะคะแล้วก็ ผู้ชายเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผมทรงเดียวกันเลยเด็กนักเรียนนะคะทรงเดียวกันเลยความสูงใกล้เลี่ยกันเลยค่ะผิวก็ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะคะเดินมาด้วยกันค่ะแล้วก็แบบบทสนทนาน่ารักนะคะทำให้นึกถึงครอบครัวน้องนนท์มากๆนะคะบทสนทนาที่เกิดขึ้นก็คือ เขามีโจทย์มาว่า เนี่ยเขาจะต้องมีการงานเลี้ยงอะไรสังสรรค์อะไรสักอย่างนะคะแล้วก็ <laughs> ไม่รู้ทำไมมันทำให้คิดถึงนนท์มากๆลองฟังดูนะว่าสิ่งที่เราเล่าเนี่ยมันคล้ายกันหรือเปล่านะคะอันนี้คือเด็กภูเก็ตเลยนะก็คือ น้องคนนั้นนะคะน้องผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็เดินกับคุณแม่ใช่ไหมแล้วก็ คุณแม่ก็น้องก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนบอกให้ซื้อ ไก่บดเพื่อนบอกให้ซื้อไก่บดไก่สับแล้วก็ซื้อ อะไรนะ ซื้ออะไรนะกุ้ยช่าย อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นช่ายขอโทษขึ้นช่ายขึ้นช่ายแล้วก็คุณแม่ก็ บอกอย่าเยอะอย่าเยอะอย่างเงี้ยทำได้อย่างเงี้ยอย่าเยอะอย่าเยอะแล้วก็ <laughs> เฮ้ยมันให้ทำไมชวนคือแบบเรายืนเลือกซื้อของนานมากเพราะฟังบทสนทนา <laughs> ขอโทษทีนะแอบฟังนิดนึง ส่วนตัวคุณน้องคนนั้นก็หยิบหอมใหญ่ขึ้นมาค่ะคุณหยิบหอมใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ถามว่า แม่ นี่อะไรอ่ะ แม่นี่อะไร <laughs> นี่คือศัพท์ภูเก็ตแม่นี่อะไรอ่ะ คือนางตัวโตมากแล้วก็ นางไม่รู้จักหอมใหญ่ นางไม่รู้จักหอมใหญ่ทำไมเรานึกถึงใคร นึกถึงเขาอีกแล้ว <laughs> นางไม่รู้จักหอมใหญ่คือไม่ได้บอกว่านนท์ไม่รู้จักหอมใหญ่นะแต่ว่า มันคล้ายจริงอ่ะมันคล้ายแล้วนางก็ตัวติดกันเลยนะกับคุณแม่แล้วก็คุณแม่ก็ บอกว่า เนี่ย ไก่สับไม่มีทำไงอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็ตอบว่าไงรู้ป่ะ แล้วแม่ก็ถามว่า แล้วมีเพื่อนมุสลิมไหมอะไรเงี้ย แล้วนางก็บอกว่า ไม่เพื่อนไม่รู้หรอกแม่เพื่อนไม่รู้ พอใส่รวมๆกัน เพื่อนก็กินได้นั่นแหละ เฮ้ย เอ๊ะทำให้ฉันนึกถึงเขาอีกแล้ว ไม่รู้สินะ มันชวนคิดถึงจริง ๆนะคะ นี่คิดถึงมากเกินไปใช่ไหมคะ คิดถึงมากเกินไปใช่ไหมคะเนี่ย ถึงเห็นใครก็แบบคล้ายกันหมดเลย เหตุเกิดณภูเก็ตค่ะ บ๊ายบาย